สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราทีมงาน U2T ตำบลไม้ดัดค่ะ ชุค่ะ
แบมค่ะ
ไม่ค่ะ
นิ่มครับ
ค่ะ จากการสำรวจของเรานะคะ เราก็พบว่าประชากรส่วนใหญ่ในตำบลไม้ดัดนะคะ จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ แต่เราไม่ได้มีแค่อาชีพเกษตรกรรมนะคะ เรายังมีแหล่งเรียนรู้แล้วก็มีของดีตำบลไม้ดัดอีกมากมายเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะน้องแบม
ก็จะมีสวนผักครูประเสริฐ ส้มจีนแคสตัส คุณการหมูกระทะ 1991 แล้วก็
ดินใต้ญี่ปุ่น
กลุ่มดินปั้นญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ และโครงการที่พวกเรานะคะU2T ตำบลไม้ดัดได้จัดทำขึ้นมานะคะ มี 1. ทำธนาคารปุ๋ยหมักค่ะ 2. ทำสมุนไพรพื้นบ้านค่ะ 3. ทำดินปั้นญี่ปุ่นค่ะ 4. ทำน้ำพริกค่ะ 5. แปรรูปสมุนไพรพื้นบ้านค่ะ นี่เป็นยาเขียวค่ะ แล้วมีอะไรคะพี่นิ่ม
ครับโครงการที่ 6 นะครับหนูน้อยพาทัวร์ครับเป็นโครงการที่เราทำขึ้นในตำบลไม้ดัดครับเพื่อพาท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในตำบลไม้ดัดของเรานะครับ มีการวางแผนและมีการ จัดทัวร์ของเรานะครับ โดยมีโปรแกรม 3 โปรแกรมนะครับ โปรแกรม A โปรแกรม B และโปรแกรม C นะครับ โดยทั้ง 3 โปรแกรมนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในตำบลไม้ดัดของเรา และยังมีอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ คือ ก้าวเพาะสุขครับเป็น พืชผักที่ปลอดสารพิษ และแบบมีเปิดขายนะครับจำหน่ายอยู่ที่หน้าวัดมุงชุมของเรานะครับ
ใช่ค่ะ และวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะคะ พวกเรานะคะจะมีการเปิดตลาดก้าวเพาะสุขค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าไม้ดัดมีอะไรเด็ดบ้างค่ะ
ค่ะจากการที่เราได้ประชุมวางแผนกันนะคะ พบว่าตำบลไม้ดัดของเรานะคะ มีทั้งหมด 14 หมู่บ้านนะคะ และพวกเรานะคะก็ได้แบ่งหน้าที่กันค่ะ เพื่อไปลงพื้นที่นะคะ หาสิ่งที่โดดเด่นน่าสนใจนะคะ และสามารถพัฒนาต่อไปได้ค่ะ และพวกเรานะคะก็ได้พบกับทุนทางสังคมนะคะ หรือปราชญ์ชาวบ้านค่ะ ตัวอย่างเช่นสวนผักครูประเสริฐค่ะ บ้านอุ่นดีดนตรีไทยนะคะ และก็วัดม่วงชุมค่ะสวนผักครูประเสริฐนะคะ ก็จะเป็นการ ปลูกผักแบบปลอดสารพิษค่ะ มีนวัตกรรมการปลูกแบบยกชั้นค่ะ บ้านอุ่นดีดนตรีไทยนะคะ ก็จะมีการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ ให้กับเด็กๆที่สนใจเรียนดนตรีไทยนะคะ ได้สืบสานวัฒนธรรมไทยสืบต่อไปค่ะ และวัดม่วงชุมนะคะ ก็จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านตำบลไม้ดัดนะคะ ก็จะมีพระสิงห์ใหญ่ค่ะ มีพระปฐมเจดีย์นะคะ มีหลวงพ่อขาวหลวงพ่อดำนะคะ แล้วก็มีอุทยานที่ร่มรื่นค่ะ และในวัดนะคะ ก็ยังมีสวนสัตว์ขนาดย่อมด้วยค่ะ พร้อมไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ
โดยกิจกรรม U2T ของเรานะครับ ได้จัดกิจกรรมโดย 6 โครงการนะครับ โดยโครงการที่ 1 นะครับ ธนาคารปุ๋ยหมักเราได้จัดอบรม โดยจำนวน 7 แห่งอยู่ในตำบลไม้ดัดของเรานะครับ โดยให้ความรู้เรื่องปุ๋ยหมักต่างๆนะครับ 2 นะครับ สมุนไพรพื้นบ้านของเรานะครับ ได้จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชสมุนไพรนะครับ ศูนย์อยู่ที่วัดมุ่งชุมของเรานะครับ 3 นะครับ ดินปั้นญี่ปุ่น เราได้เข้าไปพัฒนากลุ่มดินปั้นญี่ปุ่น ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และสนับสนุนและพัฒนาต้นไม้ดัดของเราอันนี้นะครับ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ 4 นะครับ น้ำพริกคู่ครัวไทยนะครับ เราได้เข้าไปพัฒนาสูตรน้ำพริก ให้กับชุมชนและสอนช่องทางในการจำหน่ายให้มากยิ่งขึ้นนะครับ 5 นะครับ การแปรรูปสมุนไพรนะครับ โดยการเราได้เข้าไปส่งเสริมตั้งแต่ข้างต้นนะครับ เพื่อนำมาผลิตและพัฒนาเป็นแคปซูลหรือว่าสินค้าหลากหลายนะครับ เข้ามาในจำหน่ายในชุมชน และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ 6 นะครับ หนูน้อยพาทัวร์นะครับ จากข้างต้นที่เราได้กล่าวไปนะครับ กลุ่มเด็กที่เล่นดนตรีไทยของเรานะครับ ได้มีการพัฒนาเป็นอย่างดี และเราจึงได้จัดโครงการหนูน้อยพาทัวร์เพื่อให้น้องๆนะครับ ได้นำนักท่องเที่ยวพาเที่ยวในตำบลของเรานะครับ โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติดครับ พร้อมที่จะไปทัวร์กับผมหรือยังครับ
ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่เราได้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราจัดทั้งหมด 6 โครงการนะคะ ก็จะมีผลลัพธ์ดังนี้ค่ะ 1. เราจะได้แหล่งเรียนรู้เรื่องปุ๋ยหมักอินทรีย์นะคะจำนวน 7 แหล่งค่ะ ซึ่งจะมี 1 แหล่งนะคะที่สามารถพัฒนาและต่อยอดค่ะ ก็คือจากปุ๋ยหมักธรรมชาตินะคะ ก็จะไปเป็นดินสำหรับการปลูกค่ะ 2 นะคะก็คือสวนสมุนไพรค่ะ ซึ่งจะตั้งอยู่ที่วัดมุ่งชุมของเรานะคะ 3 ค่ะดินปั้นญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเราได้พัฒนาต้นแบบต้นไม้ดัดต้นนี้นะคะ ซึ่งต้นไม้ดัดนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ประจำตำบลไม้ดัดค่ะ 4 นะคะก็คือเรื่องน้ำพริกคู่ครัวไทยค่ะ เราก็ไปพัฒนาสูตรน้ำพริกนะคะ ก็จะมีน้ำพริกตาแดง น้ำพริกเผา น้ำพริกมะขามค่ะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้าค่ะ แล้วก็จะมีพริกแกงด้วยนะคะ ก็จะมีพริกแกงส้มพริกแกงเผ็ดและพริกแกงเขียวหวานค่ะ 5 นะคะก็คือการแปรรูปสมุนไพรค่ะ ซึ่งเราก็จะมีน้ำมันเขียวยาหม่อง ฟ้าทะลายโจรอัดเม็ด แล้วก็สบู่ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือโครงการหนูน้อยพาทัวร์ค่ะ เราได้โปรแกรมเที่ยววันเดียวเที่ยวได้ที่ไม้ดัดค่ะ ซึ่งในโปรแกรมเที่ยวนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 โปรแกรมค่ะ โปรแกรม A โปรแกรม B และโปรแกรม C ค่ะ ซึ่งในแต่ละโปรแกรมนะคะ ก็จะมีหนูน้อยเป็นคนพาทัวร์ค่ะ และผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เราได้นะคะ จะจัดวางขายที่ตลาดก้าวเพาะสุขค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าวัดมุ่งชุมค่ะ ซึ่งนะคะทาง U2T นะคะก็ได้มีการพัฒนาตลาดก้าวเพาะสุขนี้ค่ะ ได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายเลยค่ะ อาทิเช่น กศนตำบลไม้ดัด วัดม่วงชุม และก็ป่าชาวบ้านค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเพจ U2T ตำบลไม้ดัดค่ะ ที่มีส่วนช่วยในการส่งเสริมการขายให้กับชาวบ้านค่ะ